ในปัจจุบันเมื่อโลกเชื่อมต่อเข้าหากัน ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างก็ต้องเดินทางติดต่อสื่อสารระหว่างกัน การคมนาคมขนส่งจึงเป็นหัวใจหลักที่จะสามารถนำพาผู้คนเหล่านั้นเดินทางไปมาหาสู่กันได้ การคมนาคมขนส่งที่เราคุ้นเคยกันดี ได้แก่การคมนาคมขนส่งทางถนน ซึ่งในปัจจุบันมีปริมาณการใช้งานอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ก็มีรูปแบบการคมนาคมขนส่งอีกประเภทหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ การคมนาคมขนส่งทางน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบการคมนาคมขนส่งที่มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่ารูปแบบอื่นมาตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาล จนกระทั่งในปัจจุบัน การคมนาคมขนส่งทางน้ำก็ยังคงเป็นรูปแบบการคมนาคมขนส่งหลักที่เป็นที่นิยมของผู้คนในการติดต่อค้าขายระหว่างประเทศ ดังนั้นด้วยเหตุที่การคมนาคมขนส่งทางน้ำมีความสำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้ว รัฐจึงจำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่ในการกำกับดูแลการคมนาคมขนส่งรูปแบบดังกล่าว เพื่อให้มีความมั่นคง ปลอดภัย ตลอดจนต้องมีการส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถในการคมนาคมขนส่งทางน้ำ เพื่อให้สามารถรองรับการติดต่อค้าขายทั้งภายในและภายนอกประเทศ ซึ่งนับวันยิ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 จึงเป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งที่มีภารกิจเกี่ยวเนื่องกับงานดังกล่าว โดยมีฐานะเป็นส่วนราชการระดับกองที่อยู่ภายใต้สังกัดกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการของกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม พุทธศักราช 2558 สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 มีอำนาจหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ทั้งสิ้น 17 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน พะเยา แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ และอุทัยธานี โดยมีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่เลขที่ 189 หมู่ที่ 3 ถนนโชตนา ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานนั้น สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 มีหน่วยงานภายใต้สังกัดทั้งสิ้นจำนวน 6 หน่วยงาน ได้แก่ 1. กลุ่มอำนวยการและแผนงาน 2. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ 3. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครสวรรค์ 4. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงราย 5. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพิษณุโลก และ 6. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ โดยหน่วยงานดังกล่าวมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการและแผนงาน ทำหน้าที่เป็นส่วนอำนวยการ ติดตาม ดูแล และประสานการปฏิบัติราชการ กับหน่วยงานต่างๆที่อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 เพื่อให้การปฏิบัติงานต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นเอกภาพ และตอบสนองต่อนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 ตลอดจนนโยบายของกรมเจ้าท่าและรัฐบาล 2. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาทั้ง 5 สาขา ทำหน้าที่เป็นส่วนปฏิบัติการในการให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานการขนส่งทางน้ำตามอำนาจหน้าที่ของกรมเจ้าท่า รวมถึงมีอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อกำกับดูแลกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งทางน้ำในทุกมิติ ดังนี้ มิติที่ 1 ภารกิจด้านการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำตามธรรมชาติต่างๆ เพื่อให้เป็นเส้นทางน้ำปลอดภัย สามารถใช้ในการสัญจรทางน้ำได้จริง มีความสวยงาม กว้างขวาง ไม่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำ และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเข้ามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเท่าเทียม ผ่านการควบคุมและกำกับดูแล โดยการพิจารณาและออกใบอนุญาตต่างๆ อาทิ ใบอนุญาตให้ปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ ใบอนุญาตให้เทหรือทิ้งน้ำเสีย ใบอนุญาตให้มีการขุดลอกล่องน้ำทางเรือเดินเพื่อการรักษาสภาพลำน้ำหรือเพื่อประกอบการอนุญาตให้ดูดทราย เป็นต้น มิติที่ 2 ภารกิจด้านการกำกับดูแลมาตรฐานของยานพาหนะทางน้ำเพื่อให้เป็นยานพาหนะปลอดภัย สามารถใช้งานได้จริง ถูกต้องตามมาตรฐาน มีทะเบียนถูกต้อง และมีอุปกรณ์ที่ปลอดภัย โดยยานพาหนะทางน้ำทุกลำจะต้องผ่านการตรวจรับรองโดยเจ้าพนักงานตรวจเรือ และมีการจัดทำใบอนุญาตหรือทะเบียนต่างๆ อาทิ ใบอนุญาตใช้เรือและทะเบียนเรือให้ถูกต้อง มิติที่ 3 ภารกิจด้านการกำกับดูแลมาตรฐานของผู้ทำการในเรือและยานพาหนะทางน้ำ เพื่อให้เป็นคนประจำเรือปลอดภัย สามารถใช้เรือหรือยานพาหนะทางน้ำได้อย่างถูกต้อง มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตามกฎการเดินเรือได้เป็นอย่างดี มีทักษะที่จำเป็น และได้รับประกาศนียบัตรรับรองความสามารถที่เป็นมาตรฐาน โดยผู้ควบคุม ผู้ใช้ และผู้ทำการในเรือหรือยานพาหนะทุกลำ จะต้องผ่านการอบรมและสอบความรู้ โดยเจ้าพนักงานก่อนทุกครั้ง เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานบนเรือหรือยานพาหนะทางน้ำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย มิติที่ 4 ภารกิจด้านการรักษาความปลอดภัยและการตรวจตราปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งทางน้ำ เพื่อให้เป็นการคมนาคมขนส่งทางน้ำปลอดภัย และปราศจากการกระทำผิดกฎหมายในทุกมิติ โดยการดำเนินงานดังกล่าว สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 และหน่วยงานภายใต้สังกัด ได้มีการจัดชุดเจ้าหน้าที่เข้าไปให้บริการทั้งแบบเชิงรุกและเชิงรับดังนี้ การให้บริการแบบเชิงรุก มีการจัดเจ้าหน้าที่ชุดตรวจตราปราบปรามเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบและกำกับดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายในการคมนาคมขนส่งทางน้ำ ซึ่งหากพบว่ามีผู้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายต่อผู้นั้นอย่างเด็ดขาดต่อไป อาทิ เช่น การดำเนินคดีกับผู้ปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่า การขุดลอกเปลี่ยนแปลงร่องน้ำทางเรือเดินโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่า การใช้เรือโดยไม่มีใบอนุญาตใช้เรือหรือไม่มีทะเบียนเรือ การเป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่ได้รับประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือหรือผู้ใช้เรือ การให้บริการแบบเชิงรับหรือเชิงป้องกัน มีการจัดเจ้าหน้าที่ไปประจำท่าเรือต่างๆ โดยเฉพาะท่าเรือหรือจุดจอดเรือที่สำคัญ เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาใช้บริการเรือหรือยานพาหนะทางน้ำให้มีความปลอดภัย นอกจากนี้ยังได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่เพื่อหมุนเวียนไปอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลสำคัญหรือวันหยุดยาวอีกด้วย สำหรับการทำงานของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแต่ละแห่ง จะมีการแบ่งพื้นที่ในการดูแลรับผิดชอบ ดังนี้ 1. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน และลำปาง มีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยในพื้นที่ดังกล่าวมีท่าเรือหรือจุดจอดเรือที่สำคัญจำนวน 3 ท่า ได้แก่ ท่าเรือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ท่าเรือเขื่อนกิ่วลม และท่าเรือบ้านท่าตอน 2. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครสวรรค์ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ นครสวรรค์ อุทัยธานี พิจิตร และกำแพงเพชร มีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยในพื้นที่ดังกล่าว มีท่าเรือและจุดจอดเรือที่สำคัญจำนวน 2 ท่า ได้แก่ ท่าเรือเทศบาลนครนครสวรรค์ และท่าเรือวัดจันทารามหรือวัดท่าซุง 3. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงราย มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ 2 จังหวัด ได้แก่ เชียงรายและพะเยา มีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยในพื้นที่ดังกล่าวมีท่าเรือและจุดจอดเรือที่สำคัญจำนวน 6 ท่า ได้แก่ ท่าเรือเชียงแสน 1 ท่าเรือเชียงแสน 2 ท่าเรือสามเหลี่ยมทองคำ ท่าเรือเชียงของ ท่าเรือ CR และท่าเรือกวานพะเยา 4. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพิษณุโลก มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย และตาก มีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยในพื้นที่ดังกล่าวมีท่าเรือและจุดจอดเรือที่สำคัญจำนวน 1 ท่า ได้แก่ ท่าเรือเขื่อนภูมิพล 5. สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาแพร่ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ 3 จังหวัด ได้แก่ แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ มีที่ตั้งที่ทำการอยู่ที่อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยในพื้นที่ดังกล่าว มีท่าเรือและจุดจอดเรือที่สำคัญจำนวน 2 ท่า ได้แก่ ท่าเรือหมู่บ้านปากงาย และท่าเรือหมู่บ้านท่าเรือ นอกเหนือจากภารกิจตามอำนาจหน้าที่ดังกล่าวแล้ว สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 และหน่วยงานภายใต้สังกัด ยังได้มีการจัดทำกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อพัฒนาบุคลากรและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในโอกาสต่างๆ อีกด้วย อาทิ การจัดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อสานสัมพันธ์การทำงานของบุคลากร การจัดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และสร้างจิตสำนึกของบุคลากรในด้านต่างๆ การบูรณาการความร่วมมือร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ในการตรวจตราและดูแลรักษาความปลอดภัยในแม่น้ำที่เป็นพรมแดนระหว่างประเทศ การบูรณาการความร่วมมือร่วมกับจังหวัด อำเภอ และหน่วยงานอื่น ๆ ในการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆ การลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในกรณีที่มีการร้องเรียนร้องขอความเป็นธรรม หรือขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 และหน่วยงานภายใต้สังกัด ได้มีการดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่การทำงานแบบมืออาชีพ และครอบคลุมระบบการขนส่งทางน้ำในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติเส้นทางน้ำปลอดภัย ยานพาหนะปลอดภัย คนประจำเรือปลอดภัย การคมนาคมขนส่งทางน้ำปลอดภัย เพื่อมุ่งสู่การคมนาคมขนส่งทางน้ำที่ยั่งยืน และนั่นคือความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 1 ในฐานะที่เป็นฟันเฟืองหนึ่ง ในการขับเคลื่อนนำพาประเทศให้ก้าวไปสู่การคมนาคมขนส่งทางน้ำที่เป็นมาตรฐาน บุคลากรทุกคนจึงต่างพร้อมที่จะทำหน้าที่ให้เป็นผู้บริการที่ดีแก่ประชาชน สืบสานภารกิจในการพัฒนาประเทศ รักษาผืนน้ำแห่งแผ่นดินไทย มุ่งสู่การขนส่งทางน้ำและพาณิชยนาวีอย่างยั่งยืนสืบไป
ดูแลเก็บเกี่ยวทรัพย์สิน